เมื่อกี้ตอนซ้อนรถมอไซค์พี่เกมมา แล้วก็โทรศัพท์เราใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้วมันก็ลื่นหล่น
ดีนะยังไม่ไปไหนไกลอ่ะ
อืม
ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับแนะนำตัวให้กับ
รู้จักกันแล้วเหรอ
ชาวออลลี่แฟนรู้จักหน่อยครับ
มีคนทำซีเรียลตกพื้นเพราะว่ามดขึ้น แล้วเอาไปแช่ freeze เปิด freeze มาอ้าวหกหมดเลย
อืมสบายผ่าน
ลายอะไร
นายบินนาทีสวยมาก
นี่เรามาอัดชีวิตรายวันกันไหม
อืม
วันนี้พี่เกมตื่นกี่โมง
เก้าโมงเขาเป็นวัน day off
อ๋อ หึยังไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ยนี่มัน
ตอนนี้เรากำลังจะไปหินใต้หินยายแล้วก็หาดละไมใช่ไหมพี่เกม
ลามามา
หาดละไม
คิดไม่ได้กูไปซื้อเสื้อไหม
เอาดิ ลืมอะไรไหมเนี่ย
ไม่ลืม
แมสแอลกอฮอล์
มาหมดละมันหนีบอะ
มีปัญหามีปัญหากับการกับการปิดประตูตลอดเพราะว่าผ้าม่านมันเลยออกมาไม่งั้นต้องปิดประตูข้างหลังแต่ว่ามันจะร้อนไม่ต้องปิดหรอกรีบๆปิดประตูรีบ
ลมมันเหรอ โอ้ยติดรอยังพอแก้ได้
ติดม่านนี่แก้ไม่ได้
โอเคนะทุกคนคุณก็ส่องเห็นห้องเราอยู่เมมจะเต็มไหมขนาดนี้
เอ้ย โฟร์ เค เหรอ
อืม
เอช ดี ไม่พอแล้วมั้งเปลี่ยนนะ
อืม
อากาศดีมาก ไม่รู้ว่าได้ยินไหมแต่อากาศดีมาก
เสียงลมดี
อะไรนะ
เสียงลมตีกล้อง
<laughs> ไม่ได้ยินหรอก
คนเยอะมากจะติดโควิดไหมเนี่ย
และแล้วเราก็มาถึงแล้วกับหินตาหินยายที่
ละไม
หินมันจะเป็นรูปคล้ายๆตรงนั้น
ตรงไหน
นี่ตรงนั้น หิน
โอ้ยคนเยอะเนาะ
หินทา
เฮ้ยตัวตรงนี้ก็ได้ตึงๆมาก
มันมีชายหาดลงมันเนี่ยตรงเนี้ย
มันเป็นบล็อก
เป็นบล็อกคืออะไร
ล็อก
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 ไอศกรีมจ้ะน้ำเย็นๆจ้ะ
ครับ
ขายมาได้สองเดือนแล้วจ้ะอืม
โอ้สงสารมาก เห็นใจครับ
เดี๋ยวมัน หิวน้ำเหมือนกันนะ
ขายไม่ได้มาสองเดือน
เศรษฐกิจการท่องเที่ยวแย่มาก
อันนี้ปิดเกาะมาให้อู่มาที่คนเดียว
เก่งจัง Beyond this point be aware of slippery
อ๋อสวยนะมันดีเป๊ะนะฝั่งนี้นะ
อืม ก็นี่ก็เป็นชายหาด เล่นน้ำได้เหมือนกันนะ
นี่ไง
ไหนอันไหนหินตาหินยายอันไหนแล้วหินยายอยู่ไหน
ไงหินตาไง หินยักษ์
อันนั้นคือหินตา เห็นไหมเนี่ยกูมองไม่เห็นแสง GoPro เลยอะ
ตรงนี้สวยเลยกว่าใช่ไหม
อาซูมว่าเห็นแล้วกัน
น้ำใส
โอ้ยน้ำใสมาก
เดี๋ยวตรงนี้ถ่ายอู่อยู่ตรงนู้นนะ ยายไปไหนล่ะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
เราไปหาที่ถ่ายรูปกัน วันนี้ต้องได้สิบสองช็อต
ทำไมต้องสิบสองช็อต เนี่ยตรงนี้น้ำเนี่ยตรงนี้น่าเล่นจะตายมันลึกไหมเนี่ย ไม่ได้เอาชงเอาชุดมาเลยอะน่าจะเอามาเนาะ เผื่อไว้ มันชายหาดส่วนตัวมั้ง
ลงยังไงอย่างเงี้ยอ๋อถ่ายเลย ที่ตรงไหน เขามีทางลงให้
อืมซึ้งไหม
ถึงถึงครับ
<laughs> ซึ้งตึงมาก
อุโดตรงนี้ไปได้ไหม
อยากอยู่ทนได้หรอก
คงมีหลายคนเหมือนเราอะที่อยู่ๆก็เดินไปฝั่งนู้นเลย
อืม สงสารร้านค้าเนาะ พอขายไม่ได้มาสองเดือนแล้วว่า
ใช่มาสอง พูดถึงหาดกระทิงมาก
เออคล้ายๆเลยแบบเนี้ย หาดกระทิงที่ภูเก็ต unseen มาก
มาถ่ายรูปกัน
เมื่อกี้ตอนซ้อนรถมอไซค์พี่เกมมา แล้วก็โทรศัพท์เราใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้วมันก็ลื่นหล่น
ดีนะยังไม่ไปไหนไกลอ่ะ
อืม ก็เอาโทรศัพท์พี่เกมมาหาไฟล์ไมล์แล้วก็สรุปว่ามันตกอยู่ตรงหัวมุมสักมุมหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับไปไม่นาน ประมาณสองนาที
แล้วก็เราก็โทรไปหาเบอร์
ก็หาไม่เจอเออ หาไม่เจอ
มีผู้ชายเสียงผู้ชายรับไวมากอ่ะเราก็คิดว่าเอ้ย
เขาอยู่แถวนั้นแหละ
พลเมืองดีเออเขาคงไม่ไกลหรอก เพราะเราปุ๊บปั๊บมาก สุดท้ายก็ได้คืนมานะครับขอบคุณคุณลุงเลย
อืม สภาพโทรศัพท์ก็คือ เป็นแค่เคส ตรงมุมกล้องถลอกนิดหน่อย คิดว่าถ้าไม่ได้เคสก็คงบอกกล้องเป็นรอยไปเรียบร้อยแล้ว
Number one ของลุง
อืมเมื่อวาน ตรงนี้น่านั่งมาก คือมันเป็นมุมมุมแบบว่า private space เนี่ย ตรงเนี้ยนั่งแบบ นั่งสบายชิลๆเลย เสื้อกัน ยู วี ต้องอยู่อ่ะ